Going to love this. Trust me, what you're seeing now is my normal state. This is a Super Saiyan. And this is what is known as a Super Saiyan that has ascended past a Super Saiyan. You could just call this a Super Saiyan 2.
What a useless transformation. You've changed your hair, so what?
Just wait.
Has he really found a way to surpass an ascended Saiyan? Is that possible?
He must be bluffing. I mean, what would that make him? Double ascended?
And this... What's he doing? Is to go even further beyond!
ตัดไปสูงเองเพื่อน
เอาเงียบทำไมวะ
จะหาเข้ม3กล่อง
ให้เลือกโครงการไหนดี
เรารักลุง
ให้เลือกโครงการไหนดีไง
<laughs>
เราเป็นงานบับแดงไหม
Nope.
โครงการอะไรนะ
โครงการเรารักลุงนะ
คือโครงการอะไรวะเนี่ย
ใช้อยู่เลยนะ
มันคือโครงการอะไรวะเนี่ย
นี่8 เมตร มีกองไฟกูไหม
กองไฟยาว8 เมตรเหรอ
นี่เนี่ย
8 เมตร
นี่ดูมันเงียบๆนะ
กันอะไรดี
มาดิมาดิ
กองไฟยาว8 เมตร
ขึ้นบนหน่อย
ว้าวกลางดีกลางดี
เฮ้ยพร้อมไหมพร้อมไหม
อย่า
พร้อมไหม
อย่าพึ่ง
ดูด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 
ใจเย็นใจเย็น
มึงอะใจเย็นมึงอะใจเย็น
รีบเหมือนแม่งรีบอะเนี่ย
ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวกระเป๋าเราตุง
กระเป๋าเราจะตึงใช่ไหม
เยอะ
กระเป๋าตึงทำไงดู
อยู่ข้างล่าง
โคนะเดี๋ยวขาด เปิดแล้วเปิดแล้วบุ๊บวับ
มีไม่มี
เร็ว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 เอามึงไม่เปิดอ่ะนี่ไง
ไหนวะไหนวะ
มึงเห็นมึงก็เข้าไปดิ
ใจเย็นดีเหมือนรีบ
เฮียโลมึงออกงั้นออกขายซับทิ้งเลยเฮีย ขายซับทิ้งเลยเดี๋ยวกูซับเองไง
เฮ้ยรอ
ที่ไหนวะ
เฮ้ยดักนี่ดักนี่ดัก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 
บนสอง
Hello, motherfucker.
โดนโดนโดนเรียบร้อย
เรียบร้อยไปหนึ่ง ดีมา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 
อย่าบนตั้งใจเล่น
มาดีมาดีเข้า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 
ว้าว
ดิ
ว้าว
เข้าดิ
เอาดิ
โดนโดนโอ้ยโดน
ช่วยผมด้วย
ไปละ
ไปละ
ไม่ตายไม่ตาย
เอาดิเอาดิ
ไม่เท่ากับ
งัดงัดโอ้โหโอ้โหครับป้อมดิ
สวย
เอาดิเออนี่เลย
โดนล้านว่ะไอ้เหี้ยโดนล้านว่ะ
เฮ้ยจับบ้านนะเฮ้ยบอลกันอี
ไปแล้ว
ป้อมไป
เยอะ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 
นี่แน่โดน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 เหี้ย
Hello, motherfucker.
ไม่ได้แดกกูหรอก
โดนแล้ว
ฮึบ ไอ้เหี้ย
ข้าไม่ข้าไม่ฮ่า กองไฟยาว8 เมตร
เอาดิ
เอาเลย
ถอยก่อน
แมว
โอ้
กูสารโล่ให้เนี่ยโดโล่ซื้อ
ไม่มากันเพื่อนเลยอ่ะเพื่อนแตกเลย
ไปกันเพื่อนใช่ไหมใช่ไหม เดี๋ยวบอกว่าเรารักกันไง
ไม่รักกันเลย
ไม่รักกันเลย
ไอ้เหี้ยรักกันก็มีอยู่คนเดียวไอ้สัตว์แต่กันมีกันสี่ตัวมั้งไอ้เหี้ย
บอกว่าเรารักกันไงคือ
เรารักกัน
อย่าลืมนะเรารักกันนะก่อนจะมีเรารักกันเราก็ต้องผ่านโครงการเราก่อนนะ What the fuck
ตอนนี้ว่ากูตามคนละครึ่งอยู่เนี่ยตอนนี้
มันมีพวกมึงมี
กูตามคนละครึ่งอยู่เนี่ยตอนนี้ เฮ้ย
ป้อมกูแตกแล้ว
เจ็บตัวเจ็บตัวเจ็บตัว เฮ้ยล่างว่ะ
ล่าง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 
ขอบคุณสำหรับคลิป
มามาละ
เฮ้ยระวังระวังระวัง
เดี๋ยวก็ออกขวานตัดขาแม่งเลยนี่นี่
ไม่
ไอ้อยู่ในป่าไอ้อยู่ในป่าเลย
โอ้โหเรียบร้อย เอาดิ
เรารักกันไม่มานะ
ไม่มีใคร
ไปไหนวะ
มึงขายซับที่เลยเดี๋ยวกูซับเองนะ
โอ้ยโอ้ย เอาดีเอาดีเอาดี
กูมาแล้ว
เอาดีเพื่อนเอาดีเพื่อนเอาดี
ไม่ธรรมดา
ไปเชียร์คลิปล่างหน่อย
ผีมาแล้วโดยเฉพาะ
ต้นไม้หน่อยดิ
กูก็ว่า
ไอ้ที่ถึกเหลือเกินนะ
จะออกดาบทำไมวะทำไมไม่ออกขวานนะเพื่อนต้นไม้ไง
ใจเย็นใจเย็นดิ
ไปขวานคนละเล่มไปเฮ้ยขวานคนละเล่มไป
เฮ้ยมึงตัดเดี๋ยวกูไปส่งให้เพื่อน
โอ้
ไม่
ไม่ถึง
ไฟสูง
กูเอา
นี่ตีนี่
มันไม่ถึง
การเรามาเป็นเราไปแล้ว
มันมาว่ะ จะเอาเหรอจะเอาเหรอจะเอาเหรอ
นี่นี่
เอาเหรอเอาเหรอเฮ้ยเยอะเยอะ
เอาดิ
ลูกบอล
นี่นี่
ยิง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 
นี่
ใจเย็นนะเพื่อนนะ
ถ้าคุณไม่ร่วมโครงการ
ใจเย็นนะเพื่อนนะ
คุณก็แพ้คุณไม่ร่วมโครงการคุณก็แพ้ไป
เฮ้ยไป
โอ้ย
ใจไปนี่
เรียบร้อยเรียบร้อย มา เออเดี๋ยวไม่ไปนะวะ
เออ แม่งดิ
ไป
แม่งดิ
เหี้ยจะละ
เงี้ยไม่กัน
มา
มา
แล้ว
ต่อตามหน่อยตามกูหน่อยดิเฮ้ย
เอาดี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 เพื่อน
โอ้ยลงไปข้ามดิอ่ะ
มาแล้ว
มา
อือสวยเพื่อน
เอาหมดเอาหมดเอาหมดไปสามทางไปสามทาง
เอาหมดหมด ไอ้เหี้ยมันเพิ่งตายสองตัว
หมดยังไงมึงเช็คในป่าดิมึงเช็คในป่าดิ มึงเช็คในป่าดิ
เออ
ไม่มีไม่มีไม่มี
ไม่มีว่ะ
ไม่มีไม่มีไม่เช็คแล้วเลยแหละ
เฮ้ยเดินตามให้เตะปลอดภัยสุดละกูว่าเนี่ย
เช็คแล้วแหละ
นี่นี่
เดินตามให้เตะปลอดภัยสุดละ
ไม่มีไม่มี
นี่
ไม่มี ไม่มีไม่มี
เอาห้องไหม
ไม่มีไม่มีไม่รู้ไม่มีไม่มีไม่รู้
เยอะ
ไอ้เหี้ย
นาฬิกาคืนเพื่อนยังมีเหรอ
ก็ไม่รู้ว่าจะให้ทำยังไงอ่ะ
ก็ไม่รู้อ่ะ
ไม่รู้
ไม่มีไม่รู้
ไม่รู้
สวยสวยถอยก่อนถอยก่อนไม่ไหว
นี่
กินล่ามันกินล่าโอ้ยตัน
มึงโดดทำไมเนี่ย
ไปนะเพื่อน
เออเห็นหลังไหมเห็นหลังไหม
เอ้ยป้องกัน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 
โดน
มามังกรน้อยเพื่อนมามังกรน้อยเพื่อน
เราไปกันเราไป
พี่ป้อมเองก็ได้พี่เอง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 
เหี้ยหนัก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 
เยอะว่ะ
กูมาแล้วเพื่อนใส่แม่งเลย
พี่เอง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 
โอ้ยไม่ไหววะตายวะ
โอ้ย
พี่เอง
เรียบร้อย
เป็นไงล่ะไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้เป็นไงล่ะโครงการ
สนุกอยู่คนเดียวเลยนะมึงอ่ะ
ไม่รู้
เอ๋ยโ
เอา
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
ครงการไม่รู้อะไรเลย
ไม่ดูไม่ชี้ไม่ดูไม่ดูไม่รู้
ไม่รู้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเหี้ย
เอาเรื่องไม่รู้ไม่รู้จะเอ็นละ
เฮ้ยลอยมันลอยมันลอยมัน
จะจบวะรีบเหรอรีบเหรอเรารีบเหรอ
เฮ้ย ที่แล้วเรา
พี่ ลอยมัน
เฮ้ยเฮ้ย
ที่แล้วเรา
เฮ้ยเหี้ย
เดี๋ยวดิดิดิ
เอาดิเอาดิเอาดิ
ตามตามตาม
มามามา
เฮ้ย
โอ้โหมา
เอาพี่เอาดิน้อง
ตาม
แล้วมา
เรียบร้อย
แตก
หนึ่งแตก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 หนึ่ง
โอ้โหสตันไอ้เหี้ย
สัตว์ ไอ้ลิงมึงทำอะไรวะ
โอ้
ตัวสตันไอ้เหี้ยเอ้ย
กดล้างแล้วเนี่ยไม่อยู่ในวงเองไง
ส
เฮ้ย
เอาไว้มังกรไหม
เฮ้ย เฮ้ยป้อมดิป้อมดิ
คอมดิคอมดิเพื่อน
เฮ้ย
Mission
เฮ้ย
ไม่จบแล้วน่ะ
Impossible ต้องมาแล้ว
เฮ้ย
โอ้ยใจเย็นใจเย็น
กูไปดีกว่าไอ้สัส
เอามังเอามังกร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 เอา
คนมันต้อง
มังกร
มังกร
มา
ก็ดีกว่านะ
ล่างต่อใครก็ได้ไปกลางคนนึงกลางคนนึง
เอาเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวไม่เอาใครอะ
ไม่เอาไม่เอาให้
บุ๊กไม่เอาเราเพื่อน
โอ้
ไม่เอา
ไม่เอาวะ
เอา
เอาตีมังกรไม่เอาไข่
บุ๊ก
กูลืมเนี่ย
เขาไม่อยากเป็นคนข้างใครอ่ะ
เออใช่ใช่ เราเป็นคนดีอะผมเป็นคนดี
ก็ไม่อยากเป็นเด็กข้างไข่ใครนะ
เอ้า
ก็ไม่อยากเป็นเด็กข้าง
ราชาโอกาสเราให้เราชนะได้ยังไง
ให้ชนะไม่ได้หรอกเพราะพวกคุณไม่รักลุงตู่ไง
ไอ้ยี่ ตัดนะตัดนะตรงนี้ตัดนะตรงนี้ตัดนะ
เฮ้ยนี่
โอ้ยตัดเอ้ยมึงไม่เข้ามาช่วยกูเลย
เหี้ยแล้ว
เป็นไงเนี่ยอยากตัดไหมล่ะมึง
อยากเราชนะมาแล้วมึง
เฮ้ยอย่าบวกอย่าบวกกลับ
เฮ้ยกลับมากลับมาถอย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 
ไอ้เหี้ยต้นไม้
เว่ยเซาเทียนวันนี้วันตายของเจ้าโอหังแน่จริงก็เข้ามา
เฮ้ยกูเริ่มความ
ไหนบอกจะกดล้างให้ไง
โอ้เรียบร้อยถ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 อยไม่ไหว
ทำไมมันเหลือคนเดียววะเพื่อน
เหลือสองคน
เฮ้ย กลับบ้านแล้วมึงกลับดิมึงกลับดิ
เราไม่ตามเพื่อนไง
เราไม่ตามเพื่อนเราเพื่อนเราตายเลยแล้ว
ปล่อยมันปล่อยมันตี
เรียบร้อย
เรารักกันเรารักกันเรารีบ เมาแต่เล่นไอ้สัตว์เมาแต่เล่น
ไม่เล่นไม่ยอมจบไอ้
กันไปก่อนเพื่อนกันไปก่อน
กันได้สบายแล้ว
ตีลงไปเลย
มีไข่ใช้ไข่ดิเฮ้ยมีไข่ใช้ไข่ดิ
ไม่ไหว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มึงมีไข่ไง
สวยอย่าไปกลัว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  เฮ้ยเอาดิ
ก็มาดิก็มาดิ
มาว่ะโอ้โหเพื่อน
อย่าไปยอม
แต่เกิดแต่เกิด
แต่เกิด
จบจบ
เฮ้ย
ตอนนี้ เรียบร้อย
หมดดิหมดไปดิหมดไปดิ
ไม่ตายเหรอ
เฮ้ยพิมพ์หน่อยดิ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  พิมพ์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 หน่อยพิมพ์ต้นพิมพ์ดิต้นพิมพ์ดิ
ว่าอะไรวะ
รักลุงยัง
ยัง
ลุกรักลุกอะไรวะ
ลุกเหี้ยอะไรวะเนี่ย
มันรีบมันรีบอ่ะ
นี่นี่
ไม่ให้อภัยหรอกนะมันกระทืบลุงเราอะ
ที่ลุงเราอะเราไม่ยอม
สวยเลยนะไอ้เหี้ยอยากตีเนียนอยู่คนเดียวเลยเหี้ย